สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกท่าน ไปเลาะตลาดกับแม่มื้อนี้ เบิ่งตีนก็จนมุม ตลาดมันเปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่อีเหมียว เหมียวเหมียว นี่ก็ยำครอบแคบครอบแคบบ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งแล้วก็มื้อมา เออ นกแล้วเอาคอไก่ให้สองคอ
ไปญาดเอาขนมนำแม่ค้า ขนมอันนี้แหละนี่ เอ้า กินมันเบิดไหม สิอิ่มเลยล่ะ ขนมมันก็ก้อนบักใหญ่ บ่ได้น้อย วงหนึ่งแล้วเด้ เนี่ย น้องเขาก็จักมาแต่ทางใด เพิ่นว่าเพิ่นบ่หลายโพดลูก
มาแต่ป่าพี่น้องเอ้ย
เทออก
มาก็
ไปหาเพียง
ไปเก็บหอย <laughs> น้ำแห้งแล้วก็เข้าป่า
แซ่บอยู่หรือวะ น้ำหวานนี่ เจ้าประจำหั่นแหละ ก็สิแกงเห็ดนี่แหละสู่เอื้อยกิน ไปหาปูหาปลาก็บ่เห็น เห็ดอีหยังนี่ เห็ดเผิ่งบ่ เห็ดตับเต่าบ่ เห็ดอีหยัง คือสิหวานแกงน่ะ ล้างก่อนบัดนี้ อ้าว ป่านนี้ก็ให้น้องสาวเฮ็ดกับข้าวได้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นปิ้งหมู
ปิ้งหมู สิแกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ดอ้นซื้อมาให้แหละพี่น้องเอ้ย เอื้อยข้อยบอกว่าให้ต้มซะก่อน ต้มน้ำดำๆออกก่อนว่ะ ให้อ้นน้อยโชว์ฝีมือ แกงแล้วก็แบ่งเมือให้แม่เจ้ากินนำเด้อ อ้นจักถ้วยหนึ่ง ข้าวเบื่อ อันนี้ก็ผักติ้ว เก็บมาแต่ป่า ไปเก็บกับน้องเมฆวังหนึ่งนี่
นอนอย่างเดียวเนี่ย หยิบมาแล้วก็ใส่เลยได้
กินแอปเปิ้ลต่อ
ถือถุงแล่นแล้วได้นี่ เห็นหมากแล้วก็ถือถุงแล่นเลย เมฆเอ้ย แซ่บบ่ พันแขว แซ่บบ่
เอา สบายดี FC นี่
เอา สบายดี หยอกหลาน
สวัสดีจ้า
เอาแล้ว คือสิอันเมื่อยแฮงทางนั้น
เมื่อยได้
เมื่อยบ่สบาย สแต็กน้ำชาละ
อันสแต็กนำบ่ได้ปานใดดอกน้ำชา <laughs> นั่งเว้าพื้นกันจนเดิกเลยอยากนอนเพลียติ
น้ำชา
ข้อยยังบ่เฮ็ดหยังเลย ข้อยก็นอนเลยมื้อนี้ป้า
อ้าว ข้อยนอนคักอะไร
นอนคักเลย
นอนคักบ่
ข้อยยังอยาก
เอาอีกหม้อหนึ่ง จังลาบคักอีก
หม้อหนึ่งเฮ็ดเด้อ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ไว้ให้เอื้อยนำเด้อเด้อ แอปเปิ้ลน่ะเมาผู้เดียวเด้อบักหลาเด้อ
เออ แม่นๆ
โอ้ย
มักกินผลไม้เนาะค่ะ
เอาผู้บ่าวได้โอนเงินให้ข้อยได้ไปตลาดนะ
โอ้ ก็คือได้ผู้บ่าวดี
โอ้ ผู้บ่าวดีแหละเนาะ
ได้ผู้บ่าวมาแต่ไสวะ
โอนเงินให้ 500 บาท
แล้วหมอนี่
ให้ไปตลาด
คือดีแท้
คือดีแท้
เอ้า คุยมื้อวานนี่
เว้าอีหลีติโอน
เอ้า คุยมื้อวานนี่ก็โอนเงินให้อัน เอาไปซื้อขนมให้ลูกกินซะเด้อ ว่าซั่น 500 บาทพี่น้อง <laughs> ก็ได้ซะเนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่าขี้ร้ายนี่นี่ก็มีผู้บ่าวคุยอยู่เด้อ
แกง แกง
คุยซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ คุยซื่อๆ ก็ได้ 500 บาท ลูกข่อยหิวข้าวบ่จัก
เอาจะไปส่ง
เอาซอยซะ อ้นเอ้ย
โน่
คือปิ้งน้อยใส่ซะ
เอาหมด
หิวข้าวได้น่ะ
นี่คือใส่บ่วงมีตะนาง อันนี้มันบ่แม่นแนวเด้ออ้นเอ้ย อ้นน้อยก็เริ่มแกงแล้วพี่น้อง เขาเอิ้นเห็ดหยังก็อ้น
เห็ด
เห็ดตับเต่าบ่
เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้ง
ปกติดอกมันใหญ่แม่นบ่เห็ดอันนี้
มีดอกน้อยดอกใหญ่
ปกติเห็ดอันนี้มันบ่น่าจะแพงปานนี้นะเนาะ เห็ดตับเต่านี่
ตัวใดนะอ้น
100,000
หมดหน้าใด
เบิดหั่นแหละ
โอ้ยตาย เห็ดเผิ้งบ่แม่นบ่ เห็ดเผิ้งดำๆ
เห็ดตับเต่าข่อยว่าเนาะอ้น
แม่นแหละ
เนาะ
เห็ดอันนั้นออกอยู่บ่ บ่ เห็นบ่เขาเจ้าขายเห็ดอยู่
เขาไปหลอกบ่มีใด
ตลาดบ่มี มีแต่แถวต้นสามสาหั่น โลละ 150,000
เออ แสดง เอ้า แมว แมว
แมว แมว กินยัง แมว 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 แมว
เอาพี่ พี่ เอามางุ้มไว้พี่ พี่ ในห้องมางุ้มไว้ก่อนนะ
กินข้าวแลงนะพี่น้องเอ้ย แล้วแหละ แซ่บแล้ว มนมันเปียผมงามได้ เปียแต่วานนี่ยังอยู่คือเก่าอยู่
มันสงสัยมันบ่อาบน้ำบ่
มึงอาบน้ำอยู่บ่
โอ้ อาบแล้ว เว้ากะบาปแท้
เว้ากะบาปแท้เนาะโอน
โอ้ย บ่อาบ บ่อาบโลด
กูนี่เห็นบ่ มื้ออื่นเด้อของเจ้าเนาะ
แซ่บแล้ว
กูน่ะ 3 เดือนกูอาบเทื่อหนึ่ง
จาง จาง
จางบ่ จางเกลือบ่ ปลาแดกเด้อเสีย
ใส่เลยดิ
โอเคแล้ว ป้าสิเค็มเด้อเด้อนาง พอ พอ มันไปฮุบหลาย
กิโลมื้ออื่นนี่
6 โมงบ่
6 โมงเช้าแล้วนะ ลุกมาเลย
เอา 5 โมงครึ่งโลดเป็นจั่งใด
5 โมงครึ่งก็ดี
มันจังบ่แดด 8 โมงละมา
หุงข้าวไว้ เขาก็สิหุงข้าวไว้คือกัน
8 โมงละมา
เด้อ บ่ได้ไปนำเด้อ
บ่ต้องไป อยู่รถเจ้านะ ข่อยสิไปกับนางอ้น
มึงอยู่นำหลานเด้อมน
ไปบ่อ้นน้อย
เสียมเอื้อย เอามาให้เอื้อยเด้อ เสียมเอื้อย
บ่ได้ไปดอก บ่มีเสียม เสียมอันเดียว
ให้เสียมมันข่อยได้ไง
แม่น้อยมีเสียมสองอัน เจ้าขุดกับอีทองก็เบิดแหละ
ไปเอาเสียมข่อยอยู่ลุ่มอีกเด้อันหนึ่ง ข่อยก่อนเฮ็ดไว้ ข่อยซื้อเผื่อ
แล้ว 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 ข้าขึ้นแม่
เสียมข่อยมีสามดวง ข่อยให้ เออ เออ โอเค
มาบัดนี้
เห็ดเผิ้งดำเนาะ
แกงเห็ด
บ่แม่นเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่ามันสิมื่นๆ
เขาว่าเห็ดอีหยังวะข่อยซื้อ
เออ มันเป็นกึดๆ
เห็ดเผิ้ง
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 ซีเรียสเด้อ แต่กี้พา 10 คนเท่าไรก็ถอยกล้องออกไปให้เห็นเบิด
อดีตเนาะ
เอาปึกเด้ปึก
ยังปึกอยู่ข่อยก็ได้
แม่จกอันนี้ให้มา
ยังถอยให้เห็นมันทุกคนอยู่
เอานี่ลูก ไป
เห็ดเผิ้งดำ
เป็นไงแซ่บบ่ แมว มึงอย่าฮ้อง กินอยู่เบิดมื้อนะ อุกอั่งเด้
ยังมีกินข้าวก็จะเหลือดอก
สู้แกงเห็ดละโงกมื้อน่ะบ่ได้ ละโงกแซ่บมื้อ ละโงกมันหอมเนาะ
คนละเห็ดเนาะ
เห็ดละโงกแซ่บกว่า
อันนี้มันลองเห็ดละโงกนะ
เห็ดละโงกกัน สู้เห็ดเผาะหนังไว้
เออ
เห็ดเผาะหนังสู้เห็ดปวกไว้ เออ เพราะว่า
เห็ดละโงกแซ่บกว่าหมู่ ข้อยมักเห็ดละโงก
เนาะ มันเป็นลื่นๆ
เห็ดปวก
เออ มันละเห็ดปวกหวาน
อันนี้ก็คือเห็ดปวก
เห็ดปวกค่ะ ดอกจุ่มๆ มาแซ่บอยู่ ถ้าแกงอะนะ
น้ำพริกกินป่นอยู่นะ โอ้ อีกบ้านนี้สิซื้อมาป่น มาเสียบเสียบป่น
คือเอาครึ่งโลกันเลยกินอุ่นเลย
ถืกนะออกมัน
เตี๋ยวมันถืก
มาพี่ลูกมา
ของกินบ่ได้อึดอยากแอวเนาะ มันและแมวนะ ไปลูกไป
มันอยากสอคนแต่แมวตัวนี้
มันอยากให้ได้แมวนี่ อาหารมันก็หลายหุ่น นางอ้นเตะให้บ่จักข้าวบ่จักหัวอาหาร ข้าวมันได้กินบ่เนี่ย
เอฟซีได้ เขาบ่ได้หิวได้
เอฟซีเลี้ยงเนาะ
เอฟซีเลี้ยง
เอ้า ผู้เขาฮักแมวมีได้
เบิดนะกัน แล้วก็ส่งมาให้เลยล่ะ
บักแตงน้อยคือกัน เอฟซียังส่งให้มัน
หมาเจ้าเนาะ
แม่น
หมากับแมว
มันตุ้ยคนมันก็งาม มันได้กินหัวอาหารนำเอฟซี
ส่งให้มัน 500 พันค่ะเถื่อ ซื้อไก่ให้
มันก็บ่ไปอีก เห็นบ่ เห็นไปเฮือนเจ้าบ่แมวข่อย
บ่ บ่ บ่
ฮะ มันบ่ไป มันอิ่ม
ไปอยู่เฮือนเฮาค่ะ ตัวสีแดง
มันบ่ได้เป็นแมวเอื้อยนะ
สีแดงไป
มันทองโตเนี่ยเอื้อยเลี้ยง
มันมาเองนะข่อยก็เห็นอยู่นี่ นี่ นี่ ลายๆ นี่
มันไปอยู่บ่
ไป ไป มื้อนั้นเห็นมันไปอยู่
ถ้ามันไปมันติดผู้บ่าว ผู้บ่าวมันหยอดมันไป เพิ่นติดเซิง เพิ่นนำก้นผู้บ่าว เอิ้นมากินอันหัวอาหารเขาจนบ่มา ง้อยยังผู้บ่าวอยู่พุ้น หัว ตัวนี้นะ
เห็นดุดุนี่ มันเป็นกึดๆ อยู่แล้วผม มันเผิ่งดำ
ดอกจูมมันก็กึดๆ แหละ
น้องหั่นน่ะ หั่นดอกน้อย คือสิบ่แซ่บบ่ดอกน้อย ได้ยำดอกมันเนี่ยแค่นี้ มันจะก้านมัน น่ะ
ยังลูก
กินได้
เอาได้ไหม
เอา
ไม่อยาก
อยากลองนะ
แม่ดึงออก ดึงออกแต่รถไปตลาดแม่มัน บางหนึ่งค่ะ เพิ่นกำลังเลือกรถ แล่นเร่งไปใส่รถเลย
เพิ่นเห็นของเล่น
โอ้ย แม่ก็แก่นี้แล้วแหละ แม่ มันฮ้องบักดังเลย มันมีดอกแม่พญา
อันใดก่อน
ฮะ เออ แม่เป็นอยู่เนาะว่ะ เพิ่นบ่ให้แก่นี้นะมน จะได้รถ เบิ่งทำมันเท่าไหร่อะ
ห้า
ไปแล้วพี่น้อง แล้วคลิปนี้จ้ะ ผมมาขอบใจของมารับชม
ไปคือกันนะพี่น้อง
แม่นแนวบ่เกี่ยวกับคลิปบ่ได้ตอบเด้อ